เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมจัดรถวิบากแต่งสไตล์ Enduro มาให้ชมครับลูกค้า เป็นเจ้า YAMAHA WR 155R นั่นเองครับลูกค้า คันนี้แต่งมาแบบจัดเต็มสวยๆ กริบๆเลยนะฮะ ชุดสีตัวรถนะฮะลูกค้าเป็นสีน้ำเงินตัดดำนะ เป็นสติกเกอร์แต่งมาให้รอบคันเลยนะครับ เครื่องยนต์ 155 cc ครับ เครื่องเดิมๆ แห้งๆ เลยฮะลูกค้านะ คันนี้มีท่อแต่งมาให้นะฮะ ท้ายสั้นนะ แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดแผงคอบนกันบ้างนะฮะ อ่ะ ตรงนี้นะฮะก็เป็นแฮนด์เดิมนะครับลูกค้า มีการ์ดแฮนด์มาให้พร้อมเลยนะครับผม มีติดไฟหน้า LED มาให้ด้วย แล้วก็พร้อมป้าย number 155 นั่นเองนะฮะ ไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งมาให้ครับผม ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะฮะ คันนี้ทำสีล้อสีดำนะฮะ ดุมสีดำซี่ลวดสีน้ำเงินมาให้คุมโทนแบบเท่ๆเลย ชุดสีฝั่งนี้ก็ยังสวยใสครับลูกค้าอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะฮะ เครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบเลย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะ เลขไมล์เจ้าคันนี้นะอยู่ที่ 10,000 โลเท่านั้นครับลูกค้า ทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อย รถพร้อมขับขี่เลย คันนี้ได้ท่อแต่งของ Pro Circuit มาให้ครับลูกค้า โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลย ท้ายโดดๆสูงๆเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะ หากใครสนใจรีบมาจัดคันนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเจ้าคันนี้กันหน่อย ก็จะประมาณนี้เลยครับผม เจ้าคันนี้นะลูกค้ามีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะฮะ ช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับลูกค้า สวัสดีครับ